สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าวันนี้เราจะมาเดินในป่านะจ๊ะทุกคนจ๋าที่ที่เราเคยเดินมาวันนี้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่าพี่น้องจ๋ามาหาเห็ดก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็ดหรือว่าบ่ได้เห็ดแต่ว่าเราจะมาเจออะไรเนี่ย โอ้ยพี่น้องไม่ยางตั้งโดนชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่เจออะไรกันเลยนะทุกคนจ๋า ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ว่าเราจะมาเจออะไรเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ยวีม พี่น้อง อุ้ยนี่อะไรเนี่ยทุกคนจ๋าพี่น้องจ๋า นี่เห็ดจ้าพี่น้องเห็นปะ นี่ ว้ายพี่น้อง นี่ก็คือ จ้าเห็ดเห็ดเห็ดอยู่ไหนมาคนเดียวนะจะไม่ได้มาเจอคุณพี่กยา ว้าย พี่น้องเห็ด นี่ดูสิมีแต่เห็ดว้ายดูสิพี่น้องเต็มไปหมดเลยจ้านี่ดูสิพี่น้องจ๋าโอ้ นี่เต็มไปหมดเลยมีแต่มีแต่มีแต่ดอกเห็ดพี่น้องจ๋านี่จ้านี่จ้าพี่น้อง มันคือหลายแท้นี่ อีพ่อไอ้แม่อยู่ต้นฟงต้นเฟิร์นเต็มไปหมดเลยจ้าพี่น้อง จะบังได้จ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะกระแมนพุ่นน่ะกระแมนพี่น้อง ป๊าดเห็ด ว้ายนี่ดูสิว้ายพี่แกงคือสิแสบเนาะพี่น้องจ๋า อืม โอ้ยเยอะเยอะจังเลยนะ นี่เห็ดจ้าพี่น้องเห็นบ่ นี่ ว้ายพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดอะไรท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าพี่น้องจ๋าอุ้ยมันเยอะจังเลยนี่ก็ใช่นั่นก็ใช่นี่ก็ใช่โอ้ยแม่นหมดเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยเห็ดอะไรเนี่ยทุกคนพี่น้อง คุณพี่วีม come look สิ come this come this way come over there ค่ะ ดูสินะงามเห็ดอีหยังจังสีพี่น้อง
You don't see anything yet.
<laughs> Open สิ ไหน โอ้ย ต้องเก็บไปกินแล้วนะคะทุกคนค่ะเห็ดดำ ป้าจิโตพี่น้องจะเบิ่งเห็ดอีพ่ออีแม่มันคือเป็นจังซี่ มันคือเป็นแนวนี้ล่ะคะ แข็งบ่งบ่งเลยจ้า พี่น้องอุ้ยกำลังดีเลย คุณพี่ โอ้ย no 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 ฮะ ใหญ่แห้งฉันบอกแล้วว่ามันอยู่บนนี้นี่ดูสิมีคนมาเตะมาหน้าทุกคน เห็ดดำพี่น้องจ๋า ใหญ่เท่าหน้าเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องป้าสุดยอดเลย ปูดดูดอกนี้สิ เสียดายเขาเนาะ เนี่ยใหญ่แห้ง พี่น้องจ้านี่เจ้าเบิ้งจ้า ป้าชิโทปะโทปะตังกันแล้วมั่งตังแตก ไม่นะทุกคนนี่ดูสิพี่น้อง นี่ นี่อู้คุณยังไม่ได้เจออะไรเลยนะวะดูเจ้าหอยทากเจ้าหอยทากมันมาจัดการซะแล้วพี่น้องจ๋า ป้า คือดอกใหญ่แท้ ต้องไปเรียกคุณพี่แล้วเนี่ยพี่น้องจ๋ามันแมนเห็ดดำบ่นี่ มันคือจังดอกอลังการอลังชางอลังเชิงขนาดนี้ บอกแล้วฉันบอกแล้วนี่อู้ดูสิ หลุดออกมาเลยจ้าทุกคนจ๋า เนี่ย ป้าที่โท พี่น้องจะเบิ่งจ้า วิม อันนี้เอาไปกินอันนั้นกับอันนั้นแซ่บมากเลยนะไปไปต้มยำใช่ไหม เห็ดดำใช่ไหมคุณพี่ใช่ไหมแม่นบอพี่น้องจ๋า นี่จ๋าจะเบิ่ง คุณพี่บอกว่าอีนางงามบอกว่าเธอยังไม่ได้เจออะไรเลยคุณดูตรงนี้สิโอ้ดูตรงนั้นสิทุกคน ปาชิโทนี่นี่นี่มันกำลังขึ้น อืม ทุกคนดูสิหน่วยบักอันนั้นมันตั้มข่อยไหม ต้นอันอันบักกระทือเทศเนี่ยดูสิลูกมันขึ้นเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋าเห็นบ่ เห็นบ่จ้าหน่วยมันขึ้นหลายเต็มไปหมดพี่น้องดูสิ นี่ดูสิกำลังสวยเลยนี่กำลังงาม เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องเต็มไปหมดเลยจ้า ป๊าด อ๋อพี่น้อง ดูสิ อ๋อ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอิญคุณผีกัลยามาจัดการซะแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือเห็ดดำนะจ๊ะทุกคนจ๋า รสสุดรสหรูอลังการร้านเจ็ดทุกคนพี่น้องโอ้ยข่อยบ่อยากจะสู้ นะพี่น้องเรามาเดินเล่นก็มาเจอน่ะ เนี่ยดูสิ ไป ลองเก็บขึ้นมากันก็น่าจะดอก มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ อืม กำลังอวบ อู้ดึงกระบอก เนี่ย เนี่ยดูสิ ดูสิทุกคน มีน้องหนอนหรือเปล่าหรือหักดูสิ อู้แข็งโป๊ะแข็งโป๊ะแข็งโป๊ะ เนี่ยพี่น้องจ๋าแข็งโป๊ะ ฉีกดูมีหนอนไหม บ่มีจ้ะพี่น้องขาวจั๊วะหนาเจี๊ยะ พี่น้องจ๋าสวยงามอร่ามตาจริงๆจ้าพี่น้องจ๋า อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะเรียกคุณพี่กัลยามาจัดการนะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นแบบนี้ก็เลิศมากจ้ะ